กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับรายงานสถานการณ์บริเวณด่านศุลกากรทั้งสามแห่งตามแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับหลังจากไทยขับเคลื่อนมาตรการระงับการจ่ายไฟฟ้าและส่งออกน้ำมัน ภาพรวมตอนนี้ครับ เรียกว่ายังไม่กระทบต่อการค้าชายแดนมากนักเพราะว่าชุมชนเมียนมายังคงต้องพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทย ยกเว้นการซื้อขายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ได้รับผลกระทบโดยตรงแล้ว ตอนนี้มีการประเมินสถานการณ์ในระยะต่อไปนะครับว่าค่าครองชีพของประชาชนเมียนมาจะเพิ่มสูงขึ้น จากผลกระทบด้านต้นทุนค่าพลังงานและค่าขนส่งครับ ส่วนเรื่องการประท้วงในเมียนมาได้มีการสอบถามสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณกรุงย่างกุ้งโดยบอกว่าเป็นการจัดตั้งนะครับของกลุ่มธุรกิจเทาและ มีผู้มาประท้วงจริงแค่หลักสิบเท่านั้น ถ้าหากว่าเมียนมาแบนไม่ใช้สินค้าไทยในฝั่งตรงข้ามกับสามจังหวัดที่เราตัดไฟฟ้า ท้ายที่สุดอาจจะกระทบกับการค้าด้านเมียนมาลดลง สิบสองถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ดูจากสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเชื่อว่าการแบนสินค้าไทยไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ โดยคาดว่าความต้องการสั่งซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงแผงโซลาร์เซลล์และก็แบตเตอรี่จากไทยจะมีเพิ่มขึ้นส่งผลให้มีการลักลอบนำเข้าเพิ่มขึ้นเพราะว่าราคาสินค้ากลุ่มนี้ปรับเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวทางฝั่งนู้นครับ
ค่ะ